สวัสดีครับ iOS 16 ตัวเต็มมาพร้อมกับข่าวดีที่หลายๆ คนรอคอยกันมานาน จากเดิมที่เราส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการยืนยันตัวตนบนแอปและตามเว็บผ่าน CAPTCHA สารพัดแบบ เช่น ป้อนตัวอักษร ป้อนข้อความตัวเลข ให้ตรงกับที่แอปหรือเว็บเตรียมไว้ หรือแตะเลือกรูปให้ตรงกับที่ระบุไว้ หรือเลือก checkbox เพื่อยืนยันตัวตนว่าไม่ใช่ bot ไม่ใช่ robot นั่นทำให้เราต้องมานั่งเพ่ง นั่งจ้องหน้าจอเพื่อจะดูว่าตัวอักษรตัวเลขที่เห็นมันคือตัวอะไรกันเนี่ย ป้อนผิดป้อนถูกกันวุ่นวาย แล้วรูปไหนคือรถบัส รูปไหนคือเสาไฟจราจร หรือรูปไหนเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในฟาร์ม เสียเวลาและวุ่นวายไม่น้อยเลยครับ แต่ใน iOS 16 ตัวเต็ม Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่สำคัญ ยกเลิกขั้นตอนการป้อน CAPTCHA เหล่านี้ ไม่ต้องมานั่งเพ่ง นั่งเล็งว่าอะไรเป็นอะไร ป้อนไม่ถูก เลือกรูปไม่ตรงอีกต่อไป เพราะ iPhone และ iPad สามารถข้ามขั้นตอนเหล่านี้แบบอัตโนมัติ บนเว็บและแอปที่รองรับได้ทันที ไม่ต้องป้อนอะไรหรือเลือกรูปอะไรเพื่อจะยืนยันตัวตน นี่เป็นเรื่องที่สะดวกและดีต่อใจ แตะทีเดียวเปิดเข้าแอป เปิดเข้าเว็บได้ทันทีเลยครับ วิธีเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะบัญชี Apple ID ของเราด้านบน แตะรหัสผ่านและความปลอดภัย แล้วรอสักครู่ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ตรวจให้แน่ใจว่าสวิตช์การตรวจสอบยืนยันอัตโนมัติเปิดอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยด้านล่างจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ทราบว่า ข้ามขั้นตอน CAPTCHA ในแอป และบนเว็บโดยการอนุญาตให้ iCloud ตรวจสอบยืนยันอุปกรณ์และบัญชีของคุณแบบอัตโนมัติ และเป็นส่วนตัว แค่เปิดสวิตช์นี้เอาไว้ใน iOS 16 และ iPadOS 16 Captcha จะไม่ใช่ปัญหากวนใจอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีแอปและเว็บที่รองรับคุณสมบัตินี้มากขึ้น เพื่อนๆ อย่าลืมไปเปิดใช้งานกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ